ครับสวัสดีครับ พบกับทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพามาดูบ้านฝรั่งชาวอเมริกานะครับ อยู่ในพื้นที่บ้านตะโนดนะครับตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ บริเวณด้านหน้าบ้านนะครับจะอยู่ติดกับถนนดำเส้นนี้นะครับเป็นทางหลวงชนบทนะครับเชื่อมระหว่าง บ้านยองแยงนะครับมายัง บริเวณบ้านตะโนดนะครับออกไปยังสวนสมเด็จพระเทพได้นะครับ บริเวณด้านหน้าตัวบ้านนะครับ จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมข้างในนะครับ หลังนี้นะครับประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำนะครับ หนึ่ง ห้องครัวไทยนะครับ หนึ่ง ห้องครัวฝรั่งนะครับ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ บ้านหลังนี้สร้างมาแล้ว สาม ปีนะครับ ตัวบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ บ้านหลังนี้เลขที่ สองสี่สาม นะครับ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลหนองระเวียงนะครับ อยู่ห่างจากโลตัสหัวทะเลนะครับมาประมาณ สิบ กิโลเมตร ห่างจากโฮมโปรนะครับ ห่างจากแมคโครหัวทะเลนะครับ ห่างจาก ห้างดูโฮมนะครับ ห่างมาประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบห้า ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบ ตารางวานะครับ ระบบไฟฟ้าใต้ดินนะครับ มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ขนาด สี่คูณสิบ เมตรนะครับ เป็นระบบน้ำล้นนะครับ เป็นสระเกลือนะฮะ บริเวณรอบๆตัวบ้านนะครับ หลังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้ของตัวบ้านนะครับ จะมีห้องนอนทั้งหมด สี่ ห้องนอนนะครับ อาคารด้านนี้นะครับจะเป็น ห้องนอน สอง ห้องนะครับ มีห้องน้ำในตัว แล้วก็จะมีห้องพักผ่อนอยู่ตรงกลางนะครับ เจ้าของบ้านนะครับเป็นชาวอเมริกานะครับ เป็นสถาปนิกด้วยนะครับ วัสดุในการก่อสร้างนะครับนำเข้ามาจากประเทศอเมริกาทั้งหมดเลยนะครับ ควบคุมและออกแบบการก่อสร้างเองทั้งหมดนะครับ คลิปนี้จะให้ดูช้าๆนะครับ บริเวณรอบๆตัวบ้านนะครับ แล้วผมจะพาเดินเข้าไปชมภายในตัวบ้านนะครับ สร้างมาแล้ว สาม ปีนะครับ เจ้าของบ้านต้องการ ขายทั้งหมดเลยนะครับ ในราคา เก้า ล้านบาทนะครับ เดิมทีทางเจ้าของตั้งราคาไว้อยู่ที่ เก้าล้านเก้าแสนบาทนะครับ บริเวณที่จอดรถนะครับ สามารถจอดรถได้สองคันนะครับ ด้านนอกจอดรถได้อีกประมาณห้าคันนะครับ บริเวณนี้จะเป็นโซนด้านหน้าตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ จะมีแท้งน้ำนะครับ มีแท้งน้ำให้สามแท้งนะครับ เป็นแท้งน้ำประปานะครับ สองถังนะครับ เป็นแท้งน้ำบาดาลอีกหนึ่งถังนะครับ มีเครื่องกรองน้ำให้ด้วยนะครับ สองตัวนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำสามตัวให้ด้วยนะครับ สระว่ายน้ำนะครับ เป็นระบบน้ำล้นนะครับ เป็นสระเกลือ กว้าง สี่คูณสิบ เมตรนะครับ ด้านนี้จะเป็นอาคารหลังเล็กนะครับ จะมี สองห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำ ห้องนอนจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ตรงกลางก็จะเป็น ห้องพักผ่อนนะครับ เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ทุกอย่างนะครับ วัสดุการก่อสร้างนะครับนำเข้ามาจากประเทศอเมริกานะครับ คุณภาพไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่ทางเจ้าของบ้านจะมอบให้ มอบให้ทั้งหมดเลยนะครับ มี ทีวีขนาด ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ หนึ่งเครื่อง ตู้เย็นนะครับ สิบสาม คิวอีกหนึ่งตัว ตู้เย็น สิบเอ็ด คิว หนึ่งตัวนะครับ มีเครื่องอบผ้านะครับ ขนาด สิบเอ็ด กิโล หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้านะครับ ขนาด เก้า กิโล หนึ่งตัวนะครับ เครื่องล้างจาน หนึ่งตัว แอร์ทั้งหมดมี หก ตัวนะครับ มีกล้องวงจรปิดนะครับ แปด ตัวนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ด้านในตัวบ้านนะครับจะมี สองห้องนอนนะครับ มีสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องจะอยู่บริเวณ ขอบสระนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะนัดนะครับเข้าชมภายในตัวบ้านนะครับรบกวนนัดหมายล่วงหน้านะครับประมาณ สองวันนะครับ บริเวณภายในตัวบ้านนะครับจะมีห้องรับแขกอยู่บริเวณนี้นะครับ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับหลังนี้เจ้าของบ้าน อมอบทั้งเฟอร์นิเจอร์นะครับทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ประตูด้านหน้าบ้านนะครับจะเป็นประตูรีโมทนะครับ มีกล้องวงจรปิดให้แปดตัวนะครับระบบอินเทอร์เน็ตเป็นแบบ สาม บี บี นะครับ บริเวณนี้จะเป็น โต๊ะทานข้าวนะครับ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับที่อยู่ติดกับห้องนอน นี่นะครับคือห้องนอนที่อยู่ภายในบ้านนะครับ สองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ เจ้าของบ้านต้องการขายเนื่องจากเจ้าของบ้านมีบ้านหลายหลังนะครับ อยากจะย้ายไปอยู่ใกล้ๆกับลูกสาวนะครับ ลูกสาวเปิดร้านอาหารอยู่นะครับ จะไปช่วยลูกสาวนะครับทำร้านอาหาร อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ อนาคตมีแผนที่จะ เดินทางไปอยู่ที่ประเทศอเมริกาด้วยนะครับ ด้านนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวของ บ้านหลังนี้นะครับ จะมีทั้งครัวอเมริกานะครับ และครัวไทยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ทาง เจ้าของบ้านนะครับ ที่เป็นสถาปนิกนะครับ ออกแบบนะครับ และ ควบคุมการก่อสร้างนะครับ การติดตั้งทั้งหมดเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ มีห้องแต่งตัวด้วยนะครับ มีห้องน้ำในตัว ด้านนี้จะเป็นห้องแต่งตัวนะครับ ห้องเสื้อผ้า มีห้องนอนนะครับ มีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวผมจะให้ชมภาพถ่ายมุมสูงนะครับ ของชุมชนรอบๆบ้านหลังนี้นะครับ เป็นชุมชนบ้านตะโนดนะครับ เป็นชุมชนขนาดใหญ่ อยู่ห่างจากสวนสมเด็จพระเทพมา สองจุดแปด กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับคือพื้นที่ของชุมชนรอบๆตัวบ้านนะครับ สามารถเดินทางเข้าออกตัวบ้านได้หลายช่องทางนะครับ เข้ามาทาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็ได้นะครับ หรือจะเข้ามาทาง โรงเรียนบ้านยองแยงนะครับ มาทางถนนเพชรมาตุคาหมายเลขสองสองหกก็ได้ สำหรับด้านนี้นะครับจะเป็น ทางเข้ามายังตัวบ้านนะครับ มาทางตัว อำเภอเมืองนะครับ ผ่านสามแยกหัวทะเลนะครับ มาทางโลตัสหัวทะเลนะครับ หรือจะมาทางถนนเลี่ยงเมืองนะครับ หมายเลขหนึ่ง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 ก็ได้นะครับ ถนนบริเวณนี้นะครับเป็นถนนที่เชื่อมไปยังสวนสมเด็จพระเทพนะครับ ไปยังหัวทะเลได้นะครับจะมีโลตัสหัวทะเลมีแมคโครหัวทะเลนะครับ มีโฮมโปรมีดูโฮมนะครับ อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ บริเวณนี้จะเป็นสี่แยกนะครับจะมี โรงเรียนประชาสามัคคีซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่อยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นถนนสี่เลนนะครับเป็นถนน บริเวณด้านหน้าสวนสมเด็จพระเทพนะครับ เดินทางเข้าตัวเมืองนะครับไปยังสามแยกหัวทะเลอีกประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ การเดินทางมายังตัวบ้านนะครับ บริเวณนี้ให้เลี้ยวขวานะครับไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะครับก็จะถึง ตัวบ้านของเรานะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา สามารถดูรายละเอียดได้ในเพจขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ